โอเค สวัสดีครับ ผมณนะครับผม วันนี้ครับก็จะมาแนะนำเรื่องของ ตัวกล้อง Advanced Car Eye นะครับของ BMW นะครับที่เป็นกล้องบันทึกภาพหน้าและหลังนะครับผม ทีนี้ก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับผม ลูกค้าถามเข้ามาเยอะนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็ทาง BM ก็จะมี อยู่ตัวเดียวนะครับที่จำหน่ายอยู่เป็นทางการก็จะมีอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าเวอร์ชันแรกนั้น ถูกยกเลิกการผลิตไปแล้วนะครับผมมันก็จะไม่มีของที่สามารถที่จะสั่งเบิกได้แล้วนะครับ ทีนี้วันนี้นะครับผมก็จะพาไปชมตัวนี้นะครับ ตั้งแต่การแกะกล่องนะครับ การ วิธีการติดตั้งตำแหน่งการติดตั้ง แล้วก็การเชื่อมต่อของเขานะครับ ว่า มันจะทำงานยังไงนะครับ แล้วก็ความคุ้มค่าที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวชมกันครับ ก็เนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มทำการแกะกล่องกันเลยนะครับผม โอเค ตัวนี้แกะกล่องเข้าไปนะครับ เปิดมาชุบนะครับ โอเคมีอะไรบ้างนะครับนี่ครับก็จะเป็นตัวกล้องนะครับผมที่เป็นกล้องด้านหน้านะครับ ซึ่ง จะอยู่ในแพ็กเกจ นะครับในห่อแบบนี้นะครับ โอเค นะครับแล้วก็ จะมีนี่ครับตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับเป็นเพจที่เป็น2แผ่นนะครับ สำหรับติดบนกระจกนะครับ แล้วก็ไอตัวขาของกล้องเนี่ยครับติดเข้าไปบนตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งจะทำให้ไม่เสียเรื่องของการกาวสองหน้ากับ ฟิล์มของรถยนต์นะครับ ผมก็จะติดตัวนี้เป็นตัวรองไปก่อนนะครับ แล้วก็ กล้องหน้านะครับก็จะเป็นทรงนี้นะครับ ก็คือโอเคแผ่นฟิล์มกันเลนมานะครับ กล้องหน้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับด้านหลังของตัวกล้องเวลาติดเข้าไปนะครับ จะสไลด์เหมือนคล้ายๆแบบ Easy Pass นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นขาสไลด์นะครับผมแล้วก็จะเป็นเรื่องของการปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มเปิดปิด แล้วก็แสดงไฟแสดงสถานะต่างๆนะครับผม จะเป็นที่แสดงไฟเรื่องของสีแดงสีเขียวในการเชื่อมต่อต่างๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวนี้ความสำคัญจะอยู่ที่ตัวโค้ดนะครับตัวนี้นะครับโค้ด เวลาตอนนี้นะครับว่าเนื่องจากตัวเนี้ยกล้องนะครับ BM รับประกัน 2 ปีเต็มนะครับนับจากวันที่ติดตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับก็คือโค้ดสำหรับในการกรอกเคลมฟอร์มต่างๆนะครับนะฮะแล้วก็อันนี้ครับชัดเจนนะครับแบบ Made in Korea นะครับผมว่ากล้องทำจากไหนนะครับโกเรียนะครับ โอเคอันนี้คือกล้องหน้าไปแล้วนะครับ ทีนี้ ในนี้จะมีอะไรมาอีกนะครับผม โอเค อันนี้จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือนะครับ เห็นเล่มหนาๆแบบนี้ แต่จริงๆแล้วก็เราจะดูแค่เนี่ยครับ จะเป็นที่เรื่องของภาษาอังกฤษนะครับ ที่เราจะดูได้นะครับ ไม่มีภาษาไทยนะครับผม นะครับ มีหลายภาษาครับยกเว้นภาษาไทยนะครับ โอเคนะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะครับ แล้วก็บอกแนวทางนะครับ การทำงานนะครับ บอกตำแหน่งปุ่มต่างๆของตัวกล้องนะครับ ผมว่าแสดงสถานะอะไรบ้างนะครับผม แล้วก็เนี่ยครับ แล้วก็การติดตั้งหรือต่างๆ หรือการทำงานนะครับ ก็จะบอกอยู่นะครับผม ตามอย่างนี้นะครับ แล้วก็โอเค มันจะมีสาระสำคัญอยู่ที่เนี่ยนี้ครับ เรื่องของสเปคนะครับ ถ้า ท่านไหนที่ ถามเรื่องสเปคนะครับว่าตัวนี้ก็คือเนี่ยนะครับ จะเป็น Full HD นะครับ เห็นไหมครับ Full HD แล้วก็1920 นะครับคูณ1080สำหรับ 30 frame rate นะครับ เพราะฉะนั้นเราทำงานกล้องหลังเนี่ยนะครับ เราทำงานเป็นแบบ 30 เฟรมกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ 30 frame rate แต่ว่าถ้าเป็นตัวกล้องหน้าอย่างเดียวนะครับ เราสามารถที่จะเลือกมาเป็น 60 frame rate ได้นะครับผม แล้วก็ ตัวนี้นะครับกล้องหลังนะครับ กล้องหลังเขาก็มาเป็น Full HD แล้วเหมือนกันนะครับผมก็จะเป็น Full HD แล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Memory ที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็น Memory แบบ 32 กิกนะครับผมเป็น SD card นะครับ เพราะฉะนั้นเราเพิ่มไซส์มันไม่ได้นะครับ ห้ามเลยนะครับ เพิ่มไซส์นะครับ เพราะมันจะพารวนไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ temperature ที่เขา ทนอุณหภูมินะครับ ก็คือทนได้ก็คือติดลบนะครับ แต่บ้านเราเนี่ยครับก็คือเนี่ยครับทน ความร้อนได้ประมาณ 85 องศาเซลเซียสนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจุด ที่ลูกค้าจะต้องจอดตากแดดแบบจริงๆ ก็ผมแนะนำว่าหา ที่จอดที่ไม่แผดเผาขนาดนั้นจะดีกว่านะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็เนื่องจากอันนี้นะครับเราก็จะมาบอกในเรื่องของ การทำงานของเขาว่าแต่ละโหมดทำงานยังไงนะครับ 32 กิกของเขานะครับ ก็จะถูกแบ่งออกมาเป็นแบบนี้ฮะ เป็น Parking Mode 20% นะครับ จะบันทึกแบบ Parking Mode ได้ 39 นาทีนะครับ คือเฟรมของการบันทึกนะครับ จะบันทึก ไฟล์ละ 1 นาทีนะครับผม แล้วก็จะตัดเป็นไฟล์ต่อไปไฟล์ต่อไปนะครับผม แล้วก็ Diving Mode นะครับ จะใช้พื้นที่ 78% นะครับ ก็คือ 156 นาทีนะครับ ซึ่ง 156 นาทีนี้นะครับ ทุกอย่างก็คือ 156 ไฟล์นะครับ แต่ว่า มันมีปัจจัยในเรื่องของ G sensor นะครับ ซึ่ง G sensor เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ที่บันทึกเรื่องแรงสั่นสะเทือนนะครับ มันจะล็อกไฟล์ไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือถ้า ลูกค้าใช้งานไประยะเวลาหนึ่งนะครับ ผมจะแนะนำลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็คือประมาณสัก 1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์แล้ว format card สักทีหนึ่งก็จะดีมากนะครับผม มันจะทำให้บางทีมันมี G sensor ที่ไม่จำเป็นนะครับ มันจะถูกล้างออกไปลบออกไปนะครับ มันก็จะมีพื้นที่ในการเก็บไฟล์ได้เยอะขึ้นนะครับ เต็มประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ image ก็คือถ่ายเป็นภาพนิ่งเนี่ยก็คือเก็บได้100 image นะครับผม โอเค อันนี้ก็คือคู่มือนะครับผม เสร็จแล้วก็จะมีอะไรอีกนะครับ ในนี้ ก็จะเป็นชุดสายไฟนะครับผมชุดสายไฟ อันนี้ก็คือสายไฟอันนี้นะครับ ลูกค้าถามว่าต่างกับตัวเก่าไหมนะครับแล้วใช้ตัวเก่าได้ไหมนะครับผมคือคำตอบเลยคือไม่ได้ครับ มันทำงานกันคนละแบบอีกนะครับผมตัวนี้ตัวเก่าจะมีสายไฟแยกมา แต่ตัวนี้เขาจะเป็นสายไฟเป็นเมนมาเส้นเดียวเลยนะครับ แล้วก็เดินสายเลยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์จากกล้องตรงนี้เราจะต้องมาเบิกตัวเขาเรียกว่าตัวขั้วสายไฟตัวฟิวส์สำหรับรถแต่ละรุ่นเนี่ยไม่เหมือนกันอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ลูกค้าถามมานะครับก็คือราคาเท่าไหร่นะครับ ก็คือบางทีเนี่ยผมต้องถามรถลูกค้ารุ่นไหนนะครับ แต่ว่ามันจะเฉลี่ยกันอยู่กันประมาณสัก หลักสิบหลักร้อยนะครับ บางท่านก็ 25,900 กว่าบาท อีกบางท่านก็ 26,030 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะใช้ฟิวส์ที่แตกต่างกันนะครับ ตัวนี้สำหรับปลั๊กสำหรับเสียบกล้องหลังเลยนะครับ แต่ว่ากล้องหน้าตัวนี้ครับ ตัวนี้สำหรับที่ติดเนี่ยครับจะติดกับตัวสีดำออกไปเมื่อกี้นี้นะครับ ติดตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยแหละครับตัวขายึดกล้องหน้านะครับ เวลาเราติดบนกระจกแล้วนะครับ เราก็จะแปะเข้าไปลักษณะนี้นะครับ ผมที่ผมบอกว่าเหมือน Easy Pass เพราะว่า ตัวเขี้ยวตัวนี้ครับ มันจะมารองรับกับตัวเนี่ยครับนะครับ เมื่อเราติดกับกระจกไปแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถที่จะสไลด์อย่างเงี้ยครับเวลาติดตั้งนะครับ ก็คือสไลด์ไปนะครับ มันก็จะแนบสนิทปุ๊บเนี่ยครับ ก็จะเป็นกล้องบันทึกภาพนะครับ ทีนี้ มันก็เลยเอาออกง่ายๆนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเป็นเพจสัญญาณรับของเรื่องของ GPS ด้วยนะครับ GPS ของตัวนี้มีสำหรับ บอกตำแหน่งในการบันทึกคลิป ไฟล์ภาพหรือไฟล์วิดีโอ ในแต่ละไฟล์นะครับ แล้วก็รวมถึงไอ้ตัวเรื่องของ ความเร็วที่เราใช้ในแต่ละคลิปนั้นนะครับผม ซึ่งมันก็จะสามารถที่จะจับได้ด้วย แต่ว่าเราก็จะต้องไปตั้งค่านะครับในการเปิดระบบให้ GPS ทำงานนะครับผมในการเซตค่าครั้งแรกครับ โอเค อุปกรณ์ต่อไปมีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรละนะครับ ก็จะมีสาย cable tie โอเค นะครับ นี่ครับ ก็จะมีอุปกรณ์ให้เป็นบางพื้นฐานนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้มันก็จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับในการติดตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยศูนย์บริการเขาก็จะมีวิธีการติดตั้งนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นกล้องหลังนะครับ กล้องหลังนะครับก็จะ เป็นขาลอยๆแบบนี้นะครับ ไม่สามารถปรับได้นะครับ กล้องหลังนี่คือกล้องหลังนี่ปรับได้นะครับพูดผิดนะครับ กล้องหน้าปรับไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะปรับได้เพื่อปรับเอียงตำแหน่งนะครับ ในการติดตั้งของรถแต่ละรุ่นนะครับ ก็จะติดตั้งไปนะครับ ทีนี้แนะนำนิดนึงนะครับสำหรับรถลูกค้าที่มีม่านบังแดดด้านหลังอย่างเช่นซีรีส์5นะครับ อาจจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เขานะครับว่าเรามีความจำเป็นที่จะใช้ม่านหลังบ่อย นะครับ แล้วก็ตำแหน่งของกล้องอาจจะต้องติด เปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่าจะติดลักษณะไหนเนี่ยเราก็สามารถที่จะแจ้งกับเจ้าหน้าที่ ได้ทุกในการเปิดจ็อบติดตั้งนะครับ ก็แจ้งได้เลยนะครับ นี่แหละครับอันนี้ก็คือจะเป็นอุปกรณ์ ทั้งหมดของเจ้า กล้อง Advanced Car Eye นะครับ 2.0 นะครับ ซึ่ง ย้ำนะครับว่ามันมีอยู่แค่ ตัวเดียวรุ่นเดียวนะครับผมณตอนนี้นะครับตลาดปัจจุบันนี้นะครับ ที่ผมเคยทำไป สมัย นานแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันแรกนั้นยกเลิกการผลิตไปหมดแล้วนะครับผมโอเคทีนี้ เดี๋ยว คงจะพา ทุกท่านไป ดูวิธีการติดตั้งนะครับผมโอเค ไปครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับตัวอุปกรณ์ของตัวเจ้ากล้อง Advanced Car Eye 2.0 ของ BMW นะครับผม ทีนี้ก่อนจะชมตัวการวิธีการเชื่อมต่อนะครับ ผมอยากฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ช่อง BM Lifestyle Channel ด้วยนะครับ ผมพยายามจะเริ่มทำนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะกันนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ผมจะมีอะไร ใหม่ๆนะครับ มีพยายามจะทำวิดีโอต่างๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ หรือเป็นเทคนิคอะไรของ BMW ต่างๆ ในเรื่องราวของ BMW ต่างๆนะครับ มาฝากท่านผู้ชมนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยว คลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ อัพเรื่องของตัว วิธีการติดตั้งนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ